นนกุลสตัน เจอแอฟ คอมเมนต์กลางไอจี แฟนๆ กดหัวใจรัวๆ Friends of the Who Thailand คนแรกของประเทศไทยของแบรนด์ The History of Who บอกเลยว่าเซตนี้เล่นเอาแฟนๆ ใจสั่น สวยมีเสน่ห์มากๆ ถึงขั้นที่พระเอกหนุ่มนนกุลเข้ามาคอมเมนต์สั้นๆ แต่บ่งบอกความรู้สึกที่ไม่รู้จะบรรยายยังไงว่า อื้อฮือ ด้านแอฟก็คอมเมนต์ตอบทำเอาสตันเลยว่า อื้อฮือ สวยก็พิมพ์มาสิคะ พร้อมกับอีโมจิหน้าทะเล้น ทำเอาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แซวกันรัวๆ เช่น รีบเปิดตัวได้แล้ว นนแคปชั่นสั้นไปนิดนะคะ พี่อยากเห็นยาวๆ อิอิ แอบลุ้นนะคะ น่ารักทั้งคู่เลย เชียร์สุดใจ นนรักใครพี่ก็รักด้วยนะ หอมกลิ่นความรัก แค่นี้ตาก็เป็นรูปหัวใจแล้วนะคะ ฮือ เปิดเปิดเปิดค่ะ ลุ้นลุ้น แม่สู้เขา ตอบดีมากค่ะแม่ เป็นต้น